อันนี้คือเหรียญเหรียญลุงนะครับ ก็ขอบด้านในเนี่ยก็จะ จะเป็นขอบสองชั้น แล้วก็ แทบจะทั้งเหรียญเลย เดี๋ยวจะส่องให้ดูคร่าวๆนะครับ มันจะมีขอบขึ้นมาเนี่ยครับ ขอบเล็กๆอีกชั้นหนึ่ง อ่า เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จะมีขอบขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง มีขอบ มีขอบขึ้นมาอยู่ชั้นใน อยู่ชั้นในของเหรียญอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็เหรียญเนี่ยจะเป็นสี สีลุ้ง ลุ้งเลย เนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีออกม่วงเลยครับ ก็จะเห็นชัด สีม่วง ห้าสิบสตางค์จะมีหลายสีนะครับ สีม่วง เห็นไหมครับ สีม่วง สีม่วง สีทองเหลืองอยู่ไหนละ สีทอง ทองเหลือง ทองเหลือง เดี๋ยวนะ อ๋อ ทองเหลืองจะเป็นอย่างนี้ อ่า ถ้าสีทองคำจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้สีทองคำ จะเป็นออกทองคำ อ่า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีแบบออกเขียวเขียวปนแบบสีทองแดงอะเนาะ ยังไม่ถึงม่วงอะแต่ออกเขียวๆก็จะเป็น ยี่สิบห้า สตางค์สีสันที่แบบแปลกน่าสะสมอีกเหรียญหนึ่ง แล้วก็จะเป็นสีทอง ถ้าสีทองจะเป็นอย่างนี้ มา ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็สีทอง โอเคครับ แล้วก็ถ้าเป็นทองเหลืองก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคนะครับ ครับผม สีทองกับทองเหลืองก็จะไม่เหมือนกันนะครับ นะครับ โอเค